เช้าวันนี้มีภาพการเดินทางไปทำบุญตักบาตรกันเป็นครอบครัวนะครับ ก่อนที่จะไปท่องเที่ยวและเล่นน้ำสงกรานต์กันในช่วงบ่ายครับ วัดท่าหลวงพระอารามหลวงจังหวัดพิจิตรมีนักท่องเที่ยวและประชาชนพาครอบครัวไปกราบไหว้ขอพรองค์หลวงพ่อเพชรเพื่อความเป็นสิริมงคลตามความเชื่อในช่วงเทศกาลสงกรานต์และวันครอบครัวนะครับ โดยทางวัดจะเตรียมดอกไม้ธูปเทียนจำนวนมากให้บริการ พร้อมกับอัญเชิญองค์หลวงพ่อเพชรจำลองให้ประชาชนได้สรงน้ำด้วย ที่ศาลเจ้าทามกงเยี่ยตำบลทับเที่ยงอำเภอเมืองตรังมีประชาชนและนักท่องเที่ยวนำดอกไม้ธูปเทียนและของเซ่นไหว้อย่างหมูย่างผลไม้และอาหารคาวหวานไปกราบไหว้องค์กิวอ๋องไตเต้นะครับก่อนที่จะพาครอบครัวไปท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆโดยเฉพาะน้ำตกและทะเลหลังในพื้นที่มีสภาพอากาศร้อน ขณะที่เจ้าของร้านขายยาในเขตเทศบาลเมืองยโสธรเปิดศูนย์บริการอาหารฟรีให้กับประชาชนที่มาเล่นน้ำสงกรานต์ในพื้นที่นะครับให้เหตุผลว่าต้องการคืนกำไรให้กับลูกค้าและส่งเสริมกิจกรรมวันสงกรานต์โดยจะเปิดบริการตลอดทั้งวันตั้งแต่ สิบสามถึงสิบห้า เมษายนนี้และเมื่อวานนี้ก็ได้รับการตอบรับจากประชาชนเป็นอย่างดีครับ